ถ้าผสมตัวเร่งเยอะไปใช้ไม่ได้แล้ว
นะ อันนี้ก็เป็นน็อตหกเหลี่ยม 5x30 มิล rivet nut หัว taper ต้องเจาะรถตรงนี้
ปิดโลโก้เขาเพราะว่าแค้นเจอ
ให้รู้แค่ว่าสีสเปรย์รถยนต์ เมื่อกี้พ่นสีหางหลังอยู่ดีๆก็มีคนมาดูห้องพาคนไปดูห้องหน่อย
ภารกิจของเราโดนขัดนิดหน่อย
โอเค ได้ก็รอสีแห้งพอดี
นี่ไม่ได้ tie-in นะคะ แต่ว่าอยู่กิ่งแก้ว18ราคาห้องเท่าไหร่คะ
มาเช่าได้ ห้องแอร์ 3,500 ครับถูกมากห้องพัดลม 3,000 ค่าที่จอดรถเดือนละ500แค่นี้แหละ
ไม่ได้ tie-in นะคะ
ไม่ได้ไทย
ไม่เลย
ประ
นานๆทีจะมีโมเมนต์นี้นะคะ ทำไรอ่ะ ทำไรเธอ
พาคนไปดูห้องดูมือดิ
เห็นไหม เขาดู
สีดำปี๋ โอเคครับภารกิจพา คนมาดูห้องเรียบร้อยเดี๋ยวกลับไปทำธุระของเราต่อครับ
ไหนดูมือดิ เอาเมื่อกี้ยังดำอยู่เลย ทำไมไม่เห็นดำแล้วอ่ะ
นี่ไงดำเนี่ยนะ
ในกล้องขาวจั๊วเลย กล้องหลอกลวง
วันนี้เรามาขัดไอ้ที่โปรยสีไว้นะที่ผมโปรยสีเอาไว้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาขัดเก็บอีกทีนึงเพื่อให้มันเรียบเสมอเท่ากันแต่จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ไม่ทำก็ไม่เป็นไรลองดูอยากให้มันเรียบเนียนมากที่สุดอ่ะจริงๆก็พ่นได้แล้วแหละเดี๋ยวขัดด้วยเบอร์320แล้วกันตอนนี้เรามีแค่นี้เราก็ไม่ต้องขัดแรงมากไม่ต้องลงน้ำหนักมาก โอเคครับขัด ตอนนี้เราก็ขัดเรียบร้อยนะ เราก็ไม่ได้แบบว่าเนี้ยบหรืออะไรมากก็คือแบบเน้นให้มันเสมอกันมากที่สุดอะขัดให้หน้ามันเรียบๆมากที่สุดอะ เราก็เปลี่ยนมุมมาแล้ว แขวนไว้มันจะพ่นได้ทั้งหน้าทั้งหลังพร้อมกัน เมื่อกี้เราวางไว้พ่นได้แค่ด้านหน้าด้านเดียว เพราะนั้นมันเสียเวลาพ่นอย่างนี้ดีกว่าจับแขวนแล้วพ่นเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นสีดำรหัสคือ4 Honda Jazz เลยนะ ที่อยู่ข้างประตูอ่ะ นี่แหละ ก็สั่งมา ก็คือรอบแรกพ่นแบบโปรยๆไว้ ไม่ต้องไปถมมันเยอะ พ่นรอบแรกเสร็จปุ๊บรอสีแห้ง รอบที่2เนี่ยเราจะเริ่มถมละ ถมให้มันแบบว่าดำสนิทเสร็จปุ๊บรอแห้งรอบที่3คราวนี้ก็ถมอีกรอบนึง แต่ว่าไม่ต้องพ่นจี้อ่ะ ถ้าพ่นจี้ปุ๊บมันจะเป็นหยด มันจะไม่สวย สีกระป๋องนี้นะมันพ่นได้เหมือนกาเลยเพราะว่าหัวเหมือนหัวบานอ่ะได้เหมือนกาพ่นเลยก็คือสามารถฉีดแล้วก็ไหลค้างได้เลยมันก็สะดวกสบายและเนียนกว่าเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวจับเวลาไว้สัก5นาทีรอแห้ง5นาทีเดี๋ยวเราพ่นรอบ3กันแล้วก็ ปิดจ็อบเรามาพ่นรอบ3กันเดี๋ยวพ่นยัดเลยพ่นอัดเลยเอาให้เนียนอ่ะ โอเคเริ่ม
ระหว่างที่รอสีแห้งนะคะ
อ๋อร้านใส่ยังไม่เปิดใช่ไหม
แล้วก็ หายาง ให้น้องคันนี้ นี่ค่ะ
อ่ะได้ครับได้ครับ
น้องคันนี้ นี่คือยางของน้องบีโอน้อยนะคะ
ครับ
เรียกกันให้ถูกนะ
ครับ
นี่ไม่ได้เรียกยางหมดนะนี่เรียกว่ายางสลิก
แต่ไม่มีแต่ไม่มีปะใช่ไหมพี่มีปะบวมไหม
เพื่อแบบการเกาะถนนนะคะ
ปะเครื่องยนต์
น้องก็คือแบบ
อ๋อ
เต็มที่แล้ว
โอเคโอเคครับเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปส่งให้ผมดูหน่อยไอ้แผลชัดอยู่พี่แต่ว่ามันไม่มีไอ้แผลที่พี่ว่า เหรอ อ๋อโอเคได้ครับพี่ อันนี้คือ item ใหม่สั่งมาคือตัวยึดกันชนหน้านะ งานเป็นอลูมิเนียมน็อตเป็นน็อตอลูมิเนียมนะไม่เป็นสนิม ก็คือซื้อมายึดกันชนหน้า เพราะว่ากันชนหน้ากิฟมันหักหมดแล้วขี้เกียจเคลมแล้วแต่ด้วยตัวมันเองมันเป็นสีแบบดูดิมันเป็นสีเลดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะจับมันพ่นสีดำก็คือแบบเรา ให้มันเนียนตาไม่อยากให้มันกระโดดอ่ะไม่ได้ต้องการให้มันแบบตัดกันมาก contrast กันมากก็พ่นสีดำแม่งเลยเดี๋ยวพ่นเลย หลังจากที่เราพ่นสีดำเสร็จเมื่อวานนะทั้งหมด3รอบก็ทิ้งไว้ให้แห้ง1คืนแล้ววันนี้เราก็จะมาใช้แลกเกอร์ 2K แลกเกอร์พ่นก็พ่น3รอบเหมือนกัน มันเป็นแลกเกอร์พ่นสีรถยนต์อ่ะมันจะแตกต่างทำไมถึงต้องเป็นแลกเกอร์ 2K ใช่ไหมก็คือว่ามันเป็นแลกเกอร์ที่ใช้กับสีรถยนต์อ่ะคือแลกเกอร์ 2K แล้วแลกเกอร์ 2K ก็คือแบบพอมาในรูปแบบกระป๋องอ่ะมันก็จะแบบใช้งานยากหน่อยมันต้องกดตูดกระทุ้งนี่พอกระทุ้งตูดนี่เสร็จปุ๊บภายใน 24 ชั่วโมงอ่ะ เราต้องใช้ให้หมดถ้าใช้ไม่หมดคือจบเสียเลยนะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนมันแบบว่ามันไม่ได้ใช้งานนานอ่ะจนมันแบบ ข้างในมันแข็งอ่ะ เมื่อกี้ลองไปตากแดดก็พอใช้ได้อยู่ เริ่มออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงว่ามันจะพ่นออกไหมไป เฮ้ย
ได้ปะเนี่ย
เหี้ยเดี๋ยวเสียของเดี๋ยว เชี่ย เป็นเม็ดๆเลย ดูเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเหมือนเกล็ดหิมะเหมือนมันแห้งอ่ะเห็นป่ะมันเป็นแห้งๆอ่ะ stop ไว้ก่อนก็ได้เธอ ดูเหมือนว่ามันจะเสียแล้วนะแลกเกอร์มันเสียแล้วละมั้งเนี่ยดูดิมันเป็นเกล็ดๆอ่ะ เนี่ยมันเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยเหมือนน้ำตาลอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเหมือนน้ำตาลเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ มันไม่เป็นน้ำอ่ะเป็น โอ้ น่าเสียแหละแต่มันยังเต็มกระป๋องอยู่เลยนะดูดิเขย่ามันก็เหมือนแบบว่ามันเหมือนเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ย ตากแดดไว้แป๊บ มันเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยมันเหมือนมันเสียแล้วเหมือนมันแข็งตัวแล้วโหแล้วเมื่อกี้พ่นลงไปหน่อยแล้วด้วยนะเรียบร้อยเกือบแล้ว เธอเราลืมไอ้นี่ปะวะไอ้ที่มันเป็น2ชิ้นเล็กๆอ่ะ นี่อยู่ดอ <laughs> ลืมพ่นเดี๋ยวพ่นสีดำอันนี้ก่อน
อ๋อไอเนี่ยเหรอ
เออลืมเลย เดี๋ยวพ่นสีดำมันก่อนพ่นก่อน เฮ้ยมาว่ะคือแลกเกอร์มันเก็บไว้นานมากแล้วเหมือนจะพ่นใช้ไปนะแต่เหมือนแบบ มันยังทำงานไม่สมบูรณ์อ่ะเพราะว่าตูดมันเนี่ยมันจะต้องแบบตอกลงอย่างเงี้ยตอกตูดมันลงอย่างเงี้ยให้ดังป๊อกแล้วก็เขย่ามันจะมีเสียงแก๊กแก๊กตอนแรกมันจะไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วพอมาใช้ปุ๊บเหมือนหัวมันตันเหมือนสีข้างในมันแบบมันแห้งพยายามเขย่าอยู่เมื่อกี้มาวางตากแดดปุ๊บมันก็รู้สึกว่ามันเริ่มเหลวขึ้นนะอันนี้มันก็ยังแบบออกแบบขัดๆติดๆขัดๆอ่ะลองดู เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วป่ะเธอเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ลองก่อนเลยนะเอาเลยนะ
เอาไอ้นี่ตัดเลยหินเจียตัดกลางไปเลย
ระเบิดไหมเนี่ย
เอาโยนไปไกลๆ มันฟรีแล้ว เอาไปทิ้งเหรอเธอเสียเวลา เฮ้ยฟี่อย่าเล่น
โอ้ยมันแห้งหมดแล้วมันแห้งหมดแล้ว
เมื่อกี้มันมีเศษอะไรไม่รู้กระดีดมาถึงขาเลยนะเว้ย
หินหรือเปล่า
แบตหมดหนึ่งก้อนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย ก็บอกแล้วว่าให้เอาหินเจียตัดกลางไปเลย
นี่เราเริ่มทำอะไรซนๆกันแล้วนะ
มันถามอย่างเดียวคือมันใช่เรื่องไหมเนี่ย เอา
ก็อ้าวอยากรู้ว่าไอ้นี่ไงข้องใจก็ต้องดู
โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูดิเห็นปะเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างในเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะ ถ้าเปิดออกมาดิแง้มมันออกมาดิแบบเปิดหน้ามันเลยอะ
เห็นยัง <laughs> เนี่ยแหละเมื่อกี้ที่ฉีดเมื่อกี้
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังเนี่ยดูดิ
เอานี่สารส้มนี่ไปไว้ในห้องน้ำ
แป้ง มันคือแป้ง
มันคือแป้งโอเค
เห็นยังเกิดจากความข้องใจเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> เวน
ไขข้องใจเนาะสั่งใหม่เนาะ ไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะ
จากที่พยายามกับแลกเกอร์มานานนะอะดู <laughs> แลกเกอร์โถ ดูดิ โอ้โหเนี่ยแลกเกอร์เวนเอ้ย ว่าแล้วมันออกมาแบบเป็นขุยๆ อ๋อไอเวลาเรากระทุ้งข้างล่างอ่ะมันกระทุ้งให้ลูกแก้วออกมา วันนี้สีก็มาถึงแล้วนะครับมันไม่ใช่สีมันคือแลกเกอร์จากอันที่แล้วคือมันแห้งไปหมดแล้วเราสั่งอันใหม่มา แลกเกอร์อันเนี้ยแลกเกอร์ซามูไรเนี่ยคือถ้าผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันจะอยู่ได้แค่24ชั่วโมงเท่านั้นเองถ้าภายใน24ชั่วโมงเรายังไม่ได้พ่นหรือว่าพ่นไม่หมดก็คือที่เหลือก็จะเสียไปเลยนะ นี่อันนี้คือวิธีการผสมตอนนี้ก็คือมันยังไม่ได้ผสมนะ เดี๋ยวเราจะไปผสมกันพอผสมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวฉีดเลยพ่นเลยนี่วิธีการผสมนะก็ดึงตูดมันออกอย่างนี้มันจะมีตูดนี้แล้วคว่ำแล้วกดตูดนี้ให้ดังป๊อก โอเค ดังแล้วแล้วก็เขย่า เขย่าสัก5นาทีนะ5นาที10นาทีก็ได้แล้วแต่รอบที่แล้วคือเราไม่รู้ไง เรานึกว่าสีมันยังใช้ได้อยู่แต่ที่ไหนได้คือสีมันแห้งมาแล้วที่เราตัดออกมาแล้วเห็นเป็นวุ้นอะ
Nope.
แต่เขย่าก่อน นี่แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพ่นอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ว่า จะหาอะไรพ่นเล่นๆหน่อยมันเสียดายอ่ะ ตั้ง24 ชั่วโมงเองอ่ะแทนที่จะแบบว่าเก็บไว้เนอะเราจะได้ใช้กับอันอื่นต่อใช่ปะ300 กว่าบาทเหลือประมาณเกือบครึ่งกระป๋องอะ